กับข้าวตอนเย็นครับ เข้าครัวอีกแล้วครับผม นี่ วันนี้ตาหน่อยได้อะไรให้แพรวากิน นี่ไง ต้มตีนไก่ครับผม ต้มตีนไก่ ต้มยำนะครับ ใส่มะเขือเทศ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด สมุนไพร หอมๆ ครับ ต้มเปื่อยๆ ครับผม เรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งเมนู ต้มเปื่อยมากครับผม ตาหน่อยต้มตีนไปก่อน เห็นปะ ร่อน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  ทำง่ายๆ สไตล์ตาหน่อยนะครับ น้ำซุปสุดยอด ชิมแล้ว นี่ ได้หนึ่งเมนูแล้ว แค่นี้เราก็ได้กินร้อนๆ แล้วครับ ตีนไก่ขาวๆ เปื่อยๆ เห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปครับ ผัดกะเพราครับผม กะเพราหมูสับ หมูสับง่ายๆ ใส่ใบกะเพราลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม กะเพราหมูสับ จานหนึ่งพอดี ง่ายๆ ครับผม ปรุงรสกะกะเพราเนาะ น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี แค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยอุ่นแกงอีกก่อน เดี๋ยวจะไปกินข้าวแพรวาครับ
จ้า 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 สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มากินข้าวแลงนำกันจ้า แค่อาบน้ำให้มันซื่นมันส่วงพี่น้อง มันก็ยังทรงหลงเซ็งเหลงอยู่ มันเป็นจั่งใดบุ บอกบ่ถูก มันเป็นหนักอยู่นี่แหม หนักอยู่บ่าคอน่ะ มาจ้า ตาหน่อยผัดกะเพราจานน้อยๆ ให้ แล้วต้มตีนไก่ ซดน้ำฮ้อนๆ คือสิมีแฮงซั้นดอก ไปป้อนข้าวเน่ๆ แล้ว ถึงเจ้าของบ่มีแฮงกะ ลูกก็ต้องอิ่มเด้อพี่น้อง ป้อนข้าวเน่ๆ แพรอาบน้ำแพรคิดว่ามันสิส่วงนะ มันก็ไคแหน่กว่าเก่าอยู่ แต่ว่ามันก็ยังเป็นคือคนเมาเหล้านี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอาการบ่จืด เห็นทรงโลงเซ็งเลงจั่งใดบ่เป็นกินอิหยังก็บ่แซ่บ แต่ก็ต้องกินเนาะพี่น้อง มื้อเว็นนี่ก็บ่ได้กินข้าว
โอ้ขนถ้วยขนซ้ำมา ลูกสาวก็ได้
แต่ก็ต้องกินข้าว ให้มีอิหยังอยู่ท้อง บอกตาหน่อยเฒ่าข้อยอาบน้ำจัก เบิ่งจักคราวก่อนเด้อ เที่ยมันส่วงซั้นดอก กินยาหอม กินยาหอมไปสามแก้ว ก็เลยเข้าไปนอน นี่นี่เห็นแพรนอนหลับ เพิ่นสิเว้าเด้อ นี่นี่เห็นแพรนอนหลับ เพิ่นหอม หอม หอมพี่น้อง แพรก็มืนตาบ่ค่อยขึ้นเนาะ หอม จักหน่อยหนึ่งก็ย่างไปหอมอีก เพิ่นสิคิด เพิ่นสิอยากปลุกแม่นะ แต่เพิ่นบ่เอิ้นแม่เด้ เพิ่นสิหอมดังแพรเนี่ย หอมนี่ หอมนี่ หอมตา เพิ่นสิหอมอยู่ซั้นละ แพรเลยคิดว่า ลูกเฮ็ดนำเฮาปานนี้
กับยามมื้อเช้าเพิ่นก็บ่กวนข้อยเด้ ข้อยทำท่านอนหลับเนี่ย
เอ๊ะ คิดว่า ป๊าด นี่นี่แม่ ฮักแม่
ฮัก
แม่ปานนี้บ่ คือจั่งเพิ่นย้านเฮาตายนี่แหม เว้าซื่อๆ ซะ เพิ่นไปหอม หอม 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 โดนๆ ไปหอมเทื่อนึง
แม่น
เพิ่นบ่เห็นแม่ตื่นนะ โดนๆ เพิ่นก็หอม เพิ่นสิบ่กวนแพรเลยเด้พี่น้อง แพรพาเพิ่นเข้าไปอยู่ในห้อง เพิ่นก็เล่นของเล่น เพิ่นสิบ่กวนแพรเลย แล้วก็สิบ่งอแงพร้อม บ่เที่ยวออกมาพร้อม เพิ่นก็สินอนข้างๆ แพรละ แล้วเพิ่นก็สิเล่นของเล่นเพิ่นที่อยู่ในห้องน่ะ เล่นตุ๊กตา เล่นนั่นเล่นนี่ โดนๆ เทื่อเพิ่นก็ย่างมาหอม คนเป็นแม่เนาะ เห็นลูกเฮ็ดจั่งซี้ก็โอ้ ซึ้งจ้ะ พ่อ พ่อ พ่อมากอดเอาก่อนพ่อ พ่อมากอดเอาลูก
มา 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 มานี่ มานี่ มา
กับแจ่ว
มา มา เนี่ย เนี่ย หนู โอ้ โอ้ ไป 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 มา มันไปแล้ว มันไปแล้ว มานั่งนี่ มานั่งนี่ มันเหม็น
มาสร้างเอฟเฟกต์อีหยังให้กันเนาะทีนี้
นี่ มานั่ง นั่งลง ไปนั่ง
โอ้ สดน้ำฮ้อนๆ
นั่ง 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 นี่ ขึ้นเลย จะไปไหน
มื้ออื่น ถ้ามีแดดแพก็สิตากเนื้อส่ง ถ้าบ่มี มันก็ตากบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง
มีดอก ป้าเปิดแล้ว
ถ้ามีก็ตาก ป่วยก็ต้องเฮ็ดแล้วพี่น้อง แต่ต่อไปก็สิบ่เฮ็ดหลายคือเก่าแล้ว มื้อใดแดดๆ ก็สิบ่เท่าใด บ่เฮ็ดเท่าใด เพราะว่ามื้อใดแดดๆ แพหันหน้าหันหลังซี้แหม มันวืบมาเทื่อเดียวเลยแหมพี่น้อง กินยาหอมลงไป ก็คือนั่นแน่ บัดไปนอนทีนี้
อาบน้ำนะ เดี๋ยวเข้าบ้านเลย ยังไม่ได้เข้า แม่กินข้าว
นี่ ถ้าค่ำแล้วเกี่ยวเข้าบ้านโลดเด้พี่น้อง แพก็ต้องฟ้าวนำลูก เดี๋ยวแพจะอาบน้ำให้เพิ่นก่อน แพบ่ได้กินข้าวตั้งแต่ แพกินข้าวเทื่อเดียวแต่มื้อเช้านี่ ตาหน่อยก็กินเทื่อเดียวแต่มื้อเช้านี่ เป็นบ่หิวบ่อยาก
นะ ดู
อันนี้ก็ฝืนกิน
เดี๋ยวค่อย โอ้โห เก่งจังเลย พี่เน่เก่งจังเลยลูก โอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลย
ผัดกะเพราคือแซ่บแท้ปะ ยังข่อยหิวข้าว
ผัดหลายบ่แซ่บ
ขับโพดขับว่า
มันเป็นเวทบ่ ขาหมูตัวหน่อยมาอุ่น หมูปิ้งคือบ่กิน
ถ้าสมมุติเป็นความดันนี่ ต้องกินยาความดันแม่นบ่
ความดันขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ ฉีดยา ผ่อนคลาย ให้ผัวฉีดยาให้
อืม
<laughs> โอ้ยพังหมดแล้วลูก ให้ผัวฉีดยาให้ผ่อนคลายเนาะคลายเครียด มันก็บ่เป็นความดัน
ลามกเนาะจ้ะ
เอา เว้าความจริงหลักวิทยาศาสตร์
แซ่บพี่น้องผัดกะเพราเราแซ่บมื้อนี้ ฮะ
เฮ็ดหน่อยๆแซ่บเด้ เฮ็ดหลายบ่แซ่บ องเน่ๆกินข้าว โอ้ย
มีดไม่กินบักม่วงเลยนะพ่อ
อ๋อ
บักม่วง ตาหน่อยไปบ้านย่า ย่าเอาให้ เพชรก็พักผ่อนคืนนี้ก็น่าสิดีขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง
เมื่อคืน
เพชรนอนบ่หลับ
เพราะว่ารถเขาเจ้าไถนา
เพิ่นไถนาเบิดคืนแหม เพชรก็เลยนอนบ่หลับ ลุกออกมาชงนมให้เนเน่แล้วก็ พอปัดสิหลับตาลงค่ะ ตาหลับเด้ แต่ว่าก็ความรู้สึกเฮาคือมันบ่หลับน่ะ พี่น้องเคยเป็นบ่ พี่น้องเคยเป็นคือเพชรบ่จ้ะ ตาเนี่ยหลับไว้เด้ หลับอยู่ แต่ว่าความมันสมองเฮาน่ะ มันคือบ่หลับเนี่ย มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ แล้วเพชรคิดย้านเพชรตื่นบ่ทันเฮ็ดของพร้อม เพชรก็เลยกังวลนะ เขาเอิ้นมีความกังวลเนาะพี่น้อง เพชรกังวลว่าเพชรสิตื่นมาเฮ็ดของบ่ทันน่ะ เพชรเที่ยวดูนาฬิกา เที่ยวดูนาฬิกา นี่ ดูนาฬิกาแล้ว มาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เนเน่ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เนเน่แล้ว เนเน่ผัดนอนกอดไว้ที่นี่ ผัดบ่ให้ตื่น บ่ให้ลุก เพชรก็เลยค่อยๆ ลุกออกมา มาเบิ่งนาฬิกาตี 5 พอดี เพชรก็เลยมาดังไฟนึ่งข้าวนึ่งหยัง เฮ็ดของเฮ็ดหยัง คันเฮาสิตื่นออกมาแต่เช้าโพดกะย้านเนาะพี่น้อง คันสิตื่นมันก็ตื่นได้ ออกมาแต่เช้าได้อยู่ละ แต่ว่าเพชรก็ย้าน แนวเฮาผู้หญิงเนาะ ถ้าเฮ็ดอยู่ในเฮือนเจ้าของไคอยู่ ถ้าออกมาข้างนอก ฟ้าวออกมา ฟ้าวเข้าไป นี่สิไปก่อน
อุ้ย มื้อนี้วันพระ
ลืม สิไปเก็บดอกไม้อยู่
เก็บดอกไม้
บ้านย่า
ไหว้พระก็ได้ ไปก่อน สวัสดีครับ ไคแน่แล้วล่ะครับ